สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube สุขุสุขคนนะครับพี่น้อง มาพบมาพอกันคือเก่านะครับกับสมบัติ ดั้มซิ่งพี่น้อง หลังจากที่เฮาทำภารกิจ อ่า เกี่ยวเขานะครับ อ่ากันเสร็จเรียบร้อยนะครับพี่น้อง ผมก็ เสร็จไปเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนะครับ มื้อนี้ก็ อ่ะพี่น้องบ้านเฮากับเพิ่นก็ หลังจากที่เก็บเกี่ยวเขาออกแล้วนะครับพี่น้อง เพิ่นก็ มาแปลงให้แปลงหน้านะครับ ทาง บ้านบาโคเฮานะครับ คุยกันในราคาสองหมื่นห้านะครับ โล ให้หน้านะครับ หูล่ะพี่น้องให้ลางกับให้บนนี่ นะครับ สองหมื่นนะครับสองหมื่นกว่า อ่าตีเป็นเป็นสองงานนะครับปกติ หน้าเพิ่นสิเป็น อ่าสี่งาน ข้างล่างสิเป็นสองนะครับแล้ว แปลงข้างบนนี่สิเป็น อ่า ให้หน้าสามสามสามไฮนะครับสามบิ่ง บิ่งที่เพิ่นดันลงมานะครับดิ่งดันลงมา เป็นสองบิ่งนะครับ ดันลงมาถมบิ่งบิ่งนี่นะครับพอบิ่งนี่เป็นไฮเดียวไฮใหญ่ไฮยาวนะครับ แต่ว่าบิ่งสองอันข้างบนนี่เป็น เป็นบิ่งน้อยสองอัน แปลงลงมา ไหลลงมาถมไฮไฮล่างนะครับให้มันเป็นเนื้อ ไฮหน้า เดียวกันนะครับ กับข้างล่างรวมแล้วก็จะเป็นสองไฮ นะครับ มันก็จะมีไฮน้อยๆไฮหนึ่งอยู่หันนะครับเพิ่นบ่เฮ็ดนะครับ จงไว้ว่าซั่นไว้ถ้าตกกาว่าซั่นโอ้อ่ะ อ่ะคุยกันในราคาสองหมื่นห้าพี่น้องนี่ห้องกันสามหมื่นนะครับเพิ่นต่อห้าพันโอ้ แต่ว่าก็ ทีมงานรถไถเฮาเสียบุง เพิ่นก็เอา ตกลงราคากันได้แค่สองหมื่นห้านะครับคุ้มหรือบ่คุ้มอ่ะมาเบิ่งกันพี่น้อง อ่ะอยู่กับ ยันมานะครับเมื่อนี้นี่ วาย เอ็ม นะครับ ยันมา วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันใกล้ๆก่อนพี่น้อง อ่ะช่วงหยุดพักกินน้ำ นะครับ Y วาย เอ็ม นะครับ สามห้าเจ็ด เอ พี่น้อง เบิ่งโฉมรอๆกันเลยทีเดียวสำหรับ ยันมารุ่นนี้พี่น้อง ก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าเป็นรุ่นล้อโตพี่น้อง ตัวนั้นเป็น วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ แอล วัน นะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นโตธรรมดานะครับ อ่าแต่ว่าเครื่องยนต์ซ้ำกันล่ะพี่น้องแต่ว่าตัวนี้เป็น อ่าเป็น ล้อให้ลงให้ลงหน้าเฮานะครับเป็นล้อเล็กรุ่นธรรมดานะครับปกติตัวนี้เป็นขอบยี่สิบหก แต่ว่าต้นรุ่นล้อโตนี่ขอบยี่สิบแปดนะครับ ก็บ่เกินกันหลายดอกพี่น้อง เดี๋ยวจัง ถ้ารอชม นะครับการทำงานของเพิ่นสำหรับ Y เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ นะครับ เอา ได้เวลาแล้วโชเฟอร์เฮาก็มาประจำที่แล้วครับ กินน้ำกินท่าเข้าน้ำเข้าห้องน้ำ เรียบร้อย พร้อมสียาวต่อไปนะครับเอา เบิ่งกันชมกันพี่น้อง เออ ลมบาดจีรบกวนในเด้อพี่น้องจวดจวดจัดจัดอ่าเพราะว่ามื้อนี้ลมแห้งอยู่นะครับ ยันมาครับค่ายยันมามื้อนี้ วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ นะครับ ปรับ ให้ปรับหน้าพี่น้อง มาเบิ่งมาชมกัน อ่ามันให้เล็กให้น้อยก็ ปรุงเอาแต่งเอานะครับพี่น้องครับ สำหรับพี่น้องเศร้าไห้เศร้าหน้าเฮาอ่าอาชีพเฮามันก็คือเฮ็ดไร่เฮ็ดนา หม้องใดมันบ่นี่เฮาก็ เสริมเติมแต่งเอานะครับ อ่าช่วงล่างก็อยากเป็นหินอยู่พี่น้องครับ นี่ ช่วงเนิ่นๆขึ้นไปทางหลังรถนะครับอ่า อยากเป็นลูกล่างอยากเป็น หินนะครับ แต่ว่า ก็ถือว่าดีครับเพราะว่าดินบ่ทันแห้งนะครับพี่น้องครับ นี่ อัน ป่าไว้ฮอดเดือนห้าเดือน สามเดือนสี่เดือนห้าเฮาพี่น้องรับรองว่าแก่นครับ เนี่ยรถเฮากะ สิทำการเจียดหรือว่าไถก็สิลำบากนะครับเพราะมันแก่น อ่า ก็สิเปลืองน้ำมันก็เติมกันเข้าไปอีก ผาน ซี เอ็ม พี นะครับสำหรับผานอ่า ผานหลังเฮานี่นะครับ อ่าเป็นขนาดยี่สิบหกใบโอ้ย <laughs> ยี่สิบหกนิ้วนะครับพี่น้องโอ้โห ผมก็ได้ ขนาดยี่สิบหกนะครับเบอร์ หกใบ น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบกิโลนะครับสำหรับน้ำหนักของรถ ยางหลังก็ใส่ สิบสามจุดหกขอบยี่สิบหกนะครับ ยางหน้าก็ ขอบสิบแปดนะครับ แปดนะครับแปดจุดสิบแปด ขนาด ห้าสิบเจ็ดแรงม้านะครับ เป็นเครื่องยนต์สี่สูบ Direct Injection นะครับบ่มีเทอร์โบนะครับ ปริมาณกระบอกสูบอยู่ที่ สามพัน นะครับห้าสิบสี่ซีซีนะครับ เอาไถซะก่อนครับจังเกียรติยางนะครับ ดินอยากเป็นหินจังน้อยอยู่พี่น้องนะครับ ต้องไถซะก่อนครับ กันเอาไถมันก็เจียดง่ายนะครับ ยันมาตัวนี้ก็ห้าสิบเจ็ดแรงม้านะครับ สี่สูบ Direct Injection อ่าทำงานได้ประมาณสี่ร้อยชั่วโมงนะครับ พี่น้อง ยันม่า ทำงานได้ประมาณสี่ร้อยชั่วโมงแล้วนะครับสำหรับรถได้หนึ่งปีหนึ่งฝนนะครับ เดี๋ยวผมสิลองมึงจักตั้งครับ เป็นจังได สิคือห้าสิบเอ็ดผมบ่หรือสิแรงกลัวกลัวกันส่ำใดพี่น้อง อ้อลองเบิ่งแล้วพี่น้องนะ control ผมว่ามัน มันติดเบาะนะครับ control ใบมีดหนานะครับ อ่าผมขับเบิ่งแล้วมันมันเป็นเชียงเชียงนะครับ อ่ามันต้องต่อขึ้นมานะครับเพราะว่ามัน มันต่ำไหมพี่น้องมันต่ำนะครับ นี่ นี่ครับเป็น control ใบมีดหนานะครับ มัน มันต่ำไหมครับมันต่ำมันเชียงมันเพราะมันอยู่เบาะนะครับอยู่ติดกับเบาะ แล้วก็ อยู่กับ control หางนะครับมันติดกันนี่มันมันเลยมันเลยติดมันเลยเคียงไหมครับ ต้องต่อนะครับ ใบมีดหนานี่ต้องต่อขึ้นนะครับ เพราะว่ายามเราขึ้นนั่งขับนี่มันมันสิต่ำแห้งพี่น้อง ต้องต่อขึ้นให้สูงๆจังหน่อยนะครับมันสิเหมาะพอดี อยาก ว่าพื้นผมผมก็ว่ามันต่ำอยู่มันเชียงนะครับยามเราอ่าบังคับใบมีดหนานะครับ ก็ถือว่า แห้งดีอยู่นะครับพี่น้องเพราะว่าเป็นห้าสิบเจ็ดแรงม้านะครับ ผานก็เป็นของ ซี เอ็ม ที นะครับผาน ซี เอ็ม ที หลังคาก็อยากสูงนะครับ อ่ะอันนี้ ก็ความคิดของผมนะครับอ่าหลังคาอยากสูงอยู่นะครับ วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ นะครับ เครื่องยนต์นี่เป็นสี่สูบ Direct Injection นะครับ ห้าสิบเจ็ดแรงม้า รหัสเครื่องยนต์เพิ่นก็ ซี ที เอ็น วี เก้าสิบสี่ แอล นะครับ สำหรับเครื่องยนต์ วัดรอบเครื่องที่ สองพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ห้าสิบเจ็ดแรงม้า สำหรับถังน้ำมันนี่ก็ เป็น พลาสติกนะครับ น่าจะเป็นพลาสติกนะครับ ห้าสิบลิตรนะครับถังบรรจุได้ห้าสิบลิตรนะครับ สำหรับน้ำหนักหางยกได้ดีก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ กิโลนะครับ อ่า อ่าถือว่าตันเครื่องนะครับ ซี เอ็ม พี แปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังนะครับสำหรับระบบเกียร์ อ่าเป็น ชิงโคเมตอ่าชิงโคชัตเทิลนะครับ อ่ะเดี๋ยวจัง อ่าถ้าเจ้าของคน นะครับ ไปคุยกับเจ้าของหน้าอยู่นะครับ พี่น้อง เดี๋ยวจังชมกันต่อครับ อ่าราคาได้กันสองหมื่นห้านะครับ อ่าสองไฮ นี่บิ่งนี่ก็ เป็นหน้าสามไฮ นี่บิ่งส่วนทางหลังของรถนี่เป็นสองบิ่งน้อยๆนะครับไล่ลงมาถมบิ่งใหญ่ข้างล่าง ปรับให้เป็นไฮเดียวกันนะครับ อ่าข้างล่างก็เป็นสองไฮนะครับเพิ่นก็ ปรับไปแล้วนะครับแต่ว่าบ่ทันได้เก็บงานนะครับ หน้า สองไฮก็เฮ็ดเป็นไฮเดียวนะครับ ถือหรือแพงพี่น้องเอ้ย อ่าสองหมื่นห้านะครับ ก็พอฟังอยู่ช่วงนี้นะครับพี่น้อง พอดินเฮามันก็ ยังบ่ทันได้แก่นได้แข็งนะครับพอเฮ็ดอยู่ดอกสองหมื่นห้าก็ได้นะครับ อ่ะคนคุยกัน เรื่อง ไล่ดินนี่แหละพี่น้องเนาะ คุยกันแล้วนะครับ ผมก็เว้า ข้อเสียหรือว่า อ่า อ่าตัว control ใบมีดหน้านะครับอ่าผมก็คุยกับเพิ่นอยู่ว่าเพิ่นเคียงบ่เพิ่นก็ว่าเคียงอยู่นะครับมันสั่น มันต่ำนะครับมันสั่นมันต่ำแล้วมัน ยามเฮาใส่งานมันมันติดกับขาเฮานะครับพอมันติดกับเบาะมันสั่นนะครับต้องต่อขึ้นไปอีหลีแล้วพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดอยู่ เพิ่นบ่ทันมีเวลาเฮ็ดว่าซั่นไปคุยกับช่างให้ ให้ช่างเพิ่นมา ออกแบบให้ว่าซั่นแต่ว่าคุยกับช่างแล้ว เดี๋ยวเพิ่นจบงานนี้เพิ่นจังสิเอารถ ไปเฮ็ดอ่า control ใบมีดนะครับ control ใบมีดหน้าใหม่นะครับเพราะว่ามันสั่นยามเฮาทำงานมันติดขาเฮานะครับ นี่นะครับ มันต่ำพี่น้องมันต่ำ อ่ามันสั่น ก็เลยเฮ็ดให้เฮาเคียง แต่ว่าก็ ผู้ลางคนเพิ่นก็สิบ่เคียงหรอวะเพราะเพิ่นใช้งานดูเพิ่นก็สิลึงนะครับเนาะ แต่ว่าผมเพิ่งขึ้นไปจับมันผมก็ว่าโอ้ มันเคียงนะครับมันเคียงยามเฮาทำงาน อ่ะสำหรับมื้อนี้ก็ อำลาพาจากกันส่ำนี้สักก่อนนะครับพี่น้องครับ อ่าเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับกับสมบัติ ดั้มซิ่งพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้องผู้เขามาเบิ่งมาชมนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขสุขสุขคนนะครับพี่น้องครับอ่าใกล้สิปีใหม่แล้ว นะครับ โศกโศกมันมันกัน สุขสุขคน ลากันสำนีสะก่อนนะครับ สวัสดีครับผม